นะครับขณะที่วอลเลย์บอลชายหาดนะครับอายุต่ำกว่า
ค่ะ
สิบเก้า ปีจบลงเป็นที่เรียบร้อยฮะทีมไทยหนึ่งได้รองแชมป์ไปติดตามรายงานพร้อมพิธีปิดการแข่งขันครับ
การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ห้า ที่โรงเรียนเทศบาลหนองยาม้าจังหวัดร้อยเอ็ด ในประเภททีมหญิงรอบชิงชนะเลิศ ทีมสาวไทยหนึ่งแก้มวรางคณาโสกาลีกับครีมมี่สมฤดีเกิดแก้วเสื้อสีเหลือง ลงสนามพบกับออสเตรเลียหนึ่งจัสมินเรเนอร์กับคาเมรอนซาเจอร์ ซึ่งเกมการแข่งขันในคู่นี้เป็นทีมสาวออสเตรเลียหนึ่งอาศัยความได้เปรียบเรื่องของรูปร่างที่สูงกว่าตบทำคะแนนเอาชนะทีมสาวไทยไป สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ออสเตรเลียคว้าแชมป์เอเชียสมัยแรก ในขณะที่ทีมสาวไทยหนึ่งได้รองแชมป์เอเชีย ส่วนทีมไทยสามปิยธิดาอ่อนละออกับอรไทยเสมบุตรได้อันดับที่สี่ของการแข่งขัน ขณะที่ทีมชายรอบชิงอิหร่านหนึ่งอักบาซาเลคาซานีฮาบิบกับอาเมียอาลีลงสนามในเสื้อเขียวเอาชนะคู่ของเลบานอนหนึ่งฮาดีอัสซาบิดกับอาบีคารัมไป สองต่อศูนย์ เซต สกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ทั้งสองเซตคว้าแชมป์ไปครอง และอันดับสามเป็นของทีมไทยสามสุรนาถรัตนพลแสนกับรังฤทธิ์วิลมรัตน์ ด้านนายกสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้กล่าวชื่นชมผลงานของนักกีฬาไทยที่ทำได้เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ สามารถคว้าสิทธิ์เป็นหนึ่งในห้าทีมของทวีปเอเชียไปลุยศึกชิงแชมป์โลกได้ในครั้งนี้
ครับโดยภาพรวมของการจัดการแข่งขันก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ประธานผู้ควบคุมการแข่งขันจากสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียก็ได้ชื่นชมนะครับว่าทางจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดและโดยเฉพาะยิ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับได้ดำเนินการจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของผลการแข่งขันนะครับสำหรับทีมไทยเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเกินความคาดหมายนะครับเพราะว่า หนึ่งเราได้สิทธิ์นะครับเป็นผู้แทนทวีปนะครับ หนึ่งในห้านะครับทั้งชายและหญิงเข้าไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีนนะครับในปีนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วใน ผู้หญิงเนี่ยเราก็ได้รองชนะเลิศผู้ชายเราก็ได้อันดับสามนะครับก็ถือว่า เกินกว่าความคาดหมายที่เราคาดหมายไว้นะครับเพราะว่าทุกทีมที่มาก็เป็นทีมระดับนำชั้นนำของเอเชียทั้งนั้นนะครับ
สำหรับพิธีปิดลูกยางชายหาด ยู สิบเก้า ปีเอเชียได้รับเกียรติจากนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเดินทางมาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและนายนุชากรมาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมในพิธีพร้อมทั้งได้ร่วมในการมอบถ้วยรางวัลและของที่ระลึกให้กับนักกีฬาที่ได้รับรางวัลในลำดับต่างๆด้วย ทั้งนี้นักกีฬาทีมชาติไทยทั้งประเภททีมหญิงที่ได้รองแชมป์เอเชียและทีมชายที่ได้อันดับสามของเอเชียจะได้สิทธิ์ไปลุยศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีนในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ในรอบเมนดอร์แน่นอน เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน